ไก่อบปี๊บมาลุ้นกัน อืดทืดทืดทืดโอ้โห เป็นไดน้องวุ้น
ตบมือให้เลย
ตบมือให้เลย คือเหลืองงามเลยวะ
พ่อดำว่าแต่ตีนมันคือเป็นอะไรตีนใหม่
ตีนไป ไป แซ่บๆกับตำบักหุ่งมื้อนี้
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้น้องวายน้องวุ้นพ่อดำสิพามากินตำบักหุ่ง
อ๋อตำบักหุ่งคือได้ไก่ตัวใหญ่เลยพี่น้องว้าย
จะมาหุงใส่กับไก่เด้อจ้ะ
มีทั้งไข่พร้อมครับไข่ที่น้องวุ้นขายครับมื้อนี้เอามาขายนำ <laughs> แซ่บๆครับบางคนเพิ่นก็ได้แบบคือในรูปได้เพิ่นว่าเพราะว่าหยังบ่าวดำก็คัดให้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันหะบ่ค่อยเห็นเนาะทางในมันเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ครับว่าคัดให้งามๆกูคนครับอันนี้เป็นไก่อบปิดครับเฮ็ดเองได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาหึงเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ตำบักหุ่งผัดตำบักหุ่งใส่อัน ใส่พี่ชังก่อนนี่นะ
ใส่หมัก หมัก
ผักกระถินผักกระถิน
ถั่วดิน
กฐิน
กระถินลืมทินครับ ได้บวงมาอันเดียวเนาะแซ่บๆใส่กับข้าวร้อนๆเบิ่งพ่อดำสิมางไก่ให้ก่อนเด้อครับ
น้องวุ่นดากไก่ด้วยจ้ะ
ไก่นี่บ่แม่นไก่บ้านเด้ไก่ซี่ครับมื้อนี้
ไก่ซี่ไก่ซี่โอ้
ปาดสุกเสย เดี๋ยวมื้อใหม่ก่อนครับพ่อดำสิ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะมื้อนี้กินสู่เบิ่งเลยครับมื้อนี้
โอ้
<laughs> เสื่องว่าซั่นเอ้า ผู้ละขาเลยบ่
จ้ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องขออนุญาตจักหน่อย ขออนุญาตจี
ขอขยับไกลๆก่อนนะจ๊ะ
โอ้กินแบบนางจีนเลยครับอันนี้โอ้ดึงเอา
อือหือซอกพอดำนี่แหละสิแท่งน้องวุ่น
มาเอา แซ่บๆครับน้องวุ้น พอดำจัดว่าโตเลยบ่ครับนี่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันของโตมันหน่อยไง
บ่เป็นหยัง
เอาเลยครับใส่เต็มที่ แซ่บๆมื้อนี้ ครับวางกลกุยมันนี่
เป็นไง
กินอยู่ น้องวุ้นเอาบ่
โคตรน้องวุ่น
กดน้องวุ้นเอาครับ
ชิมก่อนก่อนละวะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับโอ้ยบ่เว้าหลายบาดนี่
ข้าวก็ยังร้อนๆอยู่เด้อจ้ะ
แม่นครับข้าวร้อนๆมาเสร็จมือผมดูบาด ใส่กับข้าวแล้วหิวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยข้าวร้อนๆมาพี่น้องมาบาดนี้ กินอีหลีได้บาดนี้ เบิ่งซีมทั้งไข่พี่แหละก่อน มันสิแซ่บคือเก่าอยู่บ่ หน่วยพอดิบพอดีเลยครับไข่ งามๆเลยลูกแทบสิบ่มีเพื่อไปฮอดพี่น้องก็อาจสิลูกใหญ่จักหน่อย
แซ่บเนาะพอดำเนาะ กลไก่มัน
หือ
กลไก่มัน
ยื้อจักหน่อยบัดนี้ แนวนี้เว้าหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ทันน้องวุ้นครับ น้องวายบ่ปานใดเพิ่นนี่ เบิดกลไกเป็นอันแหละ สาวเรนูบ่
บ่เป็นหยังดอกพ่อดำน้องวุ้นเจ็บแขวอยู่ เทื่อหน้าน่ะถอนออกให้เบิดเลย
แหนนำน้องวุ้นกันนะ ขาใหญ่ๆ
นะ
อื้อหือ
แซ่บครับ
อุ้ย ของเพิ่นนี่บ่ได้กินได้
แซ่บ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเนาะ งานแมงวันมาเลยเด้อน้องวุ้นเด้อ มื้อนี้ใส่เรื่องเถียงมื้อนี้
อืม
เนื่องจากมันฝนตกเนาะพ่อดำเนาะ
ฝนริน ฝนรินจักหน่อยก็เลยขึ้นมา ย้านตก
ว่ามันไก่บ้านเนาะ มันสีเหนียวๆหน่อยว่ะ
ก็บ่ว่าแหละ หึ
<laughs> มาผ่าเช็ดมือ มันคัก นี่ครับไข่
จ้ะ
โอ้ จัดแหนผักบังเพิ่นแหน่หน่อยเนาะบ่เป็นหยังครับ คนจอยกินอย่างเดียวเลย
ย้านบ่ทันหมู่
น้องวุ้นเอาบ่ไข่แดงน้องวายเอาบ่ ไข่แดงดานไข่แดง
เอื้อ
เอาบ่
เอาจ้ะ
นะครับ ไข่แดงทางพ่อดำสิกิน นี่ยุบตำบักหุ่งโลดแล้วนี่ เพ่มา
แซ่บ อยากให้พี่น้องมากินนำเด้
เอิ้นเอาละครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
แม่นบ่
เดี๋ยว ไก่มันน่ะ
ยุบทางตำบักหุ่งนำ
ยุบใส่ทางตำบักหุ่งเห็นบ่น้องวายเฮ็ด ไอ้วายเฮ็ดเอาไข่ยุบตำบักหุ่ง เป็นได ให้เรากลับมาหุงเพชรอยู่มื้อนี้
บ่เผ็ดปานใดจ้ะ หรือเรียกง่ายๆว่าบ่เผ็ด
ได้พูละหน่องพอได้แฮนแก๊แก๊เลยครับ น้องวุ้นเห็นป่ะ
บ่ค่อยเห็นจ้ะ
ไข่ บ่ค่อยเห็น
อันนี้มันบัง
งามน้องว่าเนาะ
จ้ะ
ครับ โชว์ดังพี่ครับ แซ่บๆ
ก็บ่แม่นว่าสิเอาแต่หน่วยงามๆมาเด้อจ้ะ ก็
แกมาคุณหน่วยเนาะ
จ้ะ
ครับ เด็กน้อยมากแท้ได้นี่ไข่แดง
ไข่แดงมีประโยชน์
น้องวุ้น ให้น้องวุ้นยุบตำบักหุ่งซะครับ พ่อดำสิเอาทั้งพี่ยุบ เฮ้ย เบิ่ง พักนี่บ่บังนะ พ่อดำสิฮูบให้
ไข่เหลืองๆเลย
งาม ลมพัดมาเย็นวีวีครับน้องว่าย วางตัววางลูกอ่อนมันพอดำสิกิน
แซ่บ โอ้ย
ศพมุม
แซ่บจนลืม
ลืมไปจัง
ลืมบ้านเลขที่
บ่แม่นจ้ะลืมเช็ดปาก
โอ๊ย
<laughs> หายไปลืมบ้านเลขที่
อืมว่าแต่บ้านเลขที่หยังล่ะ
บ้านเลขที่99ครับจื่ออยู่เด้อ
หลงทางเมือแต่พ่อดำจำบ้านเลขที่ได้จ้ะ
เหมือนผักกระดูกครับ แซ่บแต่ว่ายังเหนียวบ่น้องวุ้น
จ้ะ คนบ่มีแข้วก็เบิดแล้วเด้อ
<laughs> ผมมีแก้วกับเบิร์ดเด้อ
อืม
ดีดกันจักหน่อย บ่ว่ากันครับเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุเนาะ หรือว่าตั้งใจ
อืม
หือ
อุบัติเหตุ
เนอะ
อืมอืม
แซ่บเป็นแซ่บแม่นบ่ เฮ็ดมันก็บ่ได้เฮ็ดยากดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันใช้เวลาเหิงเนาะพ่อดำเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆเพื่อได้กินจนบ่ายครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆก่อน
มันกัดบ่ออก
แซ่บอยู่เนาะครับ เข้ากันนึ่งใหม่ๆเลยล่ะ แม่นบ่
จ้ะ
แซ่บเสย
พอดีฮ้อน บ่พอดำเนาะ
ตำบักหุ่งเบิดเด้อมื้อนี้ ขายดีครับตำบักหุ่ง เข้ากับบรรยากาศ
คือแถวสิออกเนาะมื้อ
ระวัง เอาอีกบ่ไข่แดง หึเอาอีกบ่ครับ เอาบ่
น้องวุ้นอยากเห็นพ่อดำกินอันนี้เด้
กินหยังอีก
กินไก่
กินไก่อันใด
พ่อดำยังบ่กินไก่เลย
เอากินแล้วเนาะพ่อดำกินอยู่ได้
บ่ค่อยเห็นเลย
อ่ะ ไก่นี่ แซ่บ กวาดมาครับตำบักหุ่ง อยู่วางใดแจใด
คือสิแซ่บคัก
ว้ายแซ่บเนาะเฮ้ย
แซ่บเลยเนาะ
ยุบคำใหญ่ๆฮึบ คือสิแซ่บเนาะ
แซ่บจ้ะ
อิ่มบ่น้องวาย
ยังจ้ะ อืม
บ่เสื่องทางน้องวุ่นบ่เฮ้ย
จ้ะ ยังบ่เห็นน้องวุ่นอยู่พ่อดำก็ได้
เอ้า เบิ่งแซ่บแต่ทั้งไข่นี่แหละคันพี่น้องอยากซื้ออยากกินนำเด้น้องวุ่น ให้เพิ่นซื้อทางใด ไข่ครับ
พักเพจด้วยจ้ะ
ทักเพจ ยุบใส่ตำบักหุ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่ไข่แดงมัน ไข่แดงดอกอ่อนอ่อนๆครับ โอ้ยครับ
น้องวุ่นบ่เห็นตำบักหุ่งจ้ะ
เรียนเบิดเลย <laughs> งงมาอีกเดียวตำบักหุ่งก็เบิดบ่
จ้ะ
เจอแล้วครับ องุ่นการแต่เว้าเนาะ หรือว่าการแต่แฮนกระดูกได้ครับมื้อนี้ เสียบ แฮนดีนะครับ ระวังแขวออกนะครับ
จ้ะ
ขนาดบ่ถอนแข้วก็สิออกแล้ว
ว่านนี่แกงเห็ดละโงกก็แซ่บแซ่บแซ่บๆบานๆอีกมื้อนี้ มันเบิดกระจำเอาทางน้ำมันไปแหละ เนื้อพยายามกินอยู่
อืม
เบิด เก่งอีหลีกินไข่เบิดเป็นขา ว่าอิ่มบ่ครับ
อิ่มจ้ะ
ขาหนึ่งก็ยังบ่เบิดอยู่ เจ้าก็ได้
อ้าวข้อยกินแต่บักหุ่งเนาะเจ้าก็
อืมอืม
ครับน้องวุฒิแซ่บๆเพื่อพี่น้องแน่นี่
จ้ะ
เพิ่นอยากกินน้ำแน่นี่ ทางซื้อน้ำน้องวุฒิน้องว่ายได้เด้อครับเด้อไข่ น้องว่ายกินเบิดเด้อทางพี่นะเด้อน้องวุฒิเด้อ กวาดลานเลยครับรอบนี้ โอ้โห แบบยั่วๆขอบคุณพี่น้องในน้องว่ายครับ ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแยงดูแลเนาะ
จ้ะ
กด Subscribe ให้ อวยพรให้เพิ่นแหน่
ค่ะเบิ่งคลิปนี้แล้วน้องวายก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนำเด้อจ้ะ
ครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มี เนาะเฮาก็สิได้เมื่อบ่บัดนี้หรือว่าบ่ทันเมื่อบ่ซุ่มกันซะก่อน <laughs> ฝากตอนพี่น้องเนาะ ไก่ก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่าแซ่บทั้งตำบักหุ่งทั้งไข่เป็ดลูกแหมเบิดเลยครับ
จ้ะ
แซ่บๆเด้อครับเด้อ
เกลี้ยง
อัน ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมทักเพจบ่ว่าสิเป็นปลาแห้งโอ๊ย <laughs> บ่แม่นว่าสิเป็นซีนแห้ง ซีนแห้งแล้วก็ยังอีกน้องว่ายขายนะครับ
ตกใจ
แล้วก็แจ่วบองเด้อจ้ะ
ครับแจ่วบองแซ่บๆพี่น้องก็สั่งมานะครับพ่อดำก็ไปส่งของให้คู่มือเนาะถ้าเกิดว่า5หรือ6มื้อแล้วถ้าพี่น้องยังบ่ทันได้ของให้พี่น้องโทรมาหรือว่าทักมาใหม่เด้อครับเด้ออย่าลืมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บางเทื่อก็ได้ เอาแซ่บๆฝากตอนพี่น้องพูนฝนมาแล้วบัดนี้ มื้อนี้ปลอดภัยครับมื้อนี้ขึ้นอยู่เทิงเถียงมื้อนี้ เลยลบอยู่ตารางเถียงกันบ่
แม่นจ้ะ
เอา
ดีเด้อหลังคาบ่รั่วเนาะพ่อดำ
แซ่บๆ
นั่นดิฮู้
ครับเอามื้อนี้วันนี้พอส่ำนี้เนาะเอาไว้เจอกันมื้ออื่นครับ เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ